I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนข่าวดีโรมาโน่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนตัวจากดีลของอังราแต่แค่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปที่สโมสรฟูแล่มเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆในรอบวันเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่ได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมตามที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่อย่างใด เพียงแต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในดีลนี้อย่างชัดเจนมากเท่าไหร่นักจนทำให้ถูกสื่อหลายสำนักมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้สนใจในดีลนี้อีกต่อไปแล้วและที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรฟูแล่มก็กำลังกลายเป็นทีมที่มาแรงที่มีโอกาสที่จะได้ตัวอังแรไปร่วมทัพ แต่จนถึงณตอนนี้นั้นนะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าฟูลแลมจะสามารถปิดดีลล่วงหน้าการย้ายทีมในครั้งนี้ได้แต่อย่างใด และเมื่อเป็นแบบนี้ก็ยังถือได้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสที่ดีสำหรับดีลนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของฟาบริโซ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ในเรื่องนี้ผ่านทาง kicker.com โดยยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังคงมีการติดต่อพูดคุยกับบุคคลใกล้ชิดของอังราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้แต่จนถึงณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้และยังไม่ได้บอกกับนักเตะว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวอังราไปร่วมทีมหรือไม่ แต่อย่างที่ทราบกันดีก็คือโลกของฟุตบอลนั้นมันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและรวดเร็วและแม้ว่าณตอนนี้ฟูลแลมจะตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของอังแรเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่สามารถประมาทลิเวอร์พูลได้เพราะพวกเขานั้นยังไม่ประกาศออกมาว่าจะถอนตัวออกมาจากทีมนี้แต่อย่างใดนะครับและเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการขยับตัวในดีลนี้ในเร็วๆนี้นะครับ โดยตอนนี้สถานการณ์ของอังรากับลิเวอร์พูลนั้นยังคงเงียบอยู่ส่วนสถานการณ์กับฟูลแลมนั้นพวกเขาสนใจอังรามากๆแต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่มากไปกว่านี้ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลติดตามสถานการณ์ของอังราอย่างใกล้ชิดและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของสโมสรฟูเมเนเซ่มาโดยตลอดแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้มีการเจรจาที่เป็นรูปธรรม ดังนั้นดีลนี้จึงยังไม่สามารถทำนายอะไรได้เลยว่าสุดท้ายแล้วอังราจะย้ายเข้ามาร่วมทีมไหนกันแน่และคงต้องรอให้ถึงช่วงตลาดหน้าหนาวใกล้เปิดทำการเสียก่อนดังนั้นดีลนี้นะครับจึงยังไม่สามารถทำนายอะไรได้เลยว่าสุดท้ายแล้วอังราจะย้ายไปร่วมทีมไหนกันแน่และคงต้องรอให้ถึงช่วงตลาดหน้าหนาวใกล้เปิดทำการเสียก่อนดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ถึงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นและก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะมีการขยับตัวในเร็วนี้ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็คงต้องจับตาดีลนี้เอาไว้ให้ดีๆสรุปก็คือณตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของอังแรนะครับตามคำยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ ซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะกำลังทำอะไรอยู่เบื้องหลังและต้องการให้ดีลนี้เงียบที่สุดตามสไตล์ของลิเวอร์พูลดังนั้นดีลนี้อาจจะเป็นอีกดีลนะครับที่เราจะได้ลุ้นกันแบบยาวๆในช่วง1เดือนต่อจากนี้ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถแข่งกับฟูลแลมเพื่อแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่เหมาะกับการเล่นในตำแหน่งหมายเลข6และอังแรก็คือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับณตอนนี้กำลังโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับเกี่ยวกับการที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นพยายามที่จะฝืนใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้ยืนในตำแหน่งเป็นกองกลางตัวรับของทีมของเขาพร้อมมองว่าในความเป็นจริงแล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะไม่ถนัดในการลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้แต่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ยังฝืนดื้อดึงให้กองกลางชาวอาร์เจนตินารายนี้ลงในตำแหน่งที่ไม่ถนัดซึ่งนั่นก็ทำให้ผลงานของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับลิเวอร์พูลในเวลานี้ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักและเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นกำลังพบกับความยากลำบากในการลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้หรือล่าสุดครับทางด้านของบรูโน่ ฟอร์มิก้าซึ่งเป็นผู้บรรยายรายการทางช่อง TNT Sport Brazil ก็ได้ออกมาชี้ทางสว่างให้กับเจอร์เก้นคล็อปว่าในความเป็นจริงแล้วผู้จัดการทีมชาวเยอรมันรายนี้ควรที่จะหันมาใช้บริการของอันราตาเลียนดาเดกองกลางตัวรับจากสโมสรฟูมิเนเซ่แทนที่ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะเป็นการดีที่สุดนั่นคือว่านักเตะรายนี้นั้นได้รับการฝึกฝนให้โตขึ้นมากับการเล่นเป็นกองกลางตัวรับขนาดแท้ดังนั้นประสิทธิภาพของกองกลางในวัย 22 ปีรายนี้ก็ย่อมที่จะต้องมีมากกว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปพยายามเลือกใช้งานอยู่ในเวลานี้อย่างแน่นอนและเผลอๆอันแรกก็จะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลแทนที่ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเลยก็มีความเป็นไปได้สูงมากโดยทางด้านบรูโน่ ฟอร์มิก้ากล่าวต่อไปว่าที่ผ่านมานั้นมีแฟนบอลลิเวอร์พูลในบราซิลจำนวนมากต่างสอบถามมาที่ตัวของผมว่าอันแรนั้นเหมาะสมกับลิเวอร์พูลหรือไม่และเขามีโอกาสที่จะได้ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่และผมก็ตอบกับพวกเขาไปแบบแทบไม่ต้องหยุดคิดเลยว่าอังราเป็นผู้ชายที่รับแรงกดดันได้ดีมากและเขาคลายความกดดันได้ง่ายมากเขาเคลียร์สนามได้ง่ายมากเขาเป็นผู้เล่นที่วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และการที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มักเร่งเกมอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะจังหวะเล่นลูกโต้กลับจากรับเป็นรุกซึ่งผมก็มองว่าอันไรนั้นเหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและที่ผ่านมานั้นผมก็เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลนั้นโชว์ฟอร์มการเล่นที่แตกต่างจากทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างชัดเจนเขาเล่นดูมีชีวิตชีวามากๆเมื่อเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาแต่เขากลับแทบเอาตัวไม่รอดเมื่อเล่นให้กับลิเวอร์พูลและที่สำคัญอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะที่เคลื่อนที่ได้ช้ามากและผมก็เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะมองปัญหานี้ออกดังนั้นหากลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวกองกลางตัวรับรายใหม่เข้าสู่ทีมแล้วก็ผมก็มองว่าอันดราคือผู้เล่นที่ตอบโจทย์ของลิเวอร์พูลได้ดีที่สุดในเวลานี้ แต่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องพบกับความยากลำบากในเดี๋ยวนี้เพราะฟูลแลมกำลังเป็นทีมขึ้นนำในเดี๋ยวนี้นั่นเองนะครับ แฟนหงส์รอลุ้นนักข่าวดังแจ้งข่าวให้รอลุ้นผลสแกนของอาริซงเบเกอร์ในวันนี้แต่คาดการณ์ว่าน่าจะพักประมาณ4สัปดาห์นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังลุ้นหนักเลยนะฮะไปที่อาการบาดเจ็บของอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมหลังจากที่ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลรายนี้ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาทางด้านหลังในช่วงท้ายเกมในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแม้ว่าในตอนแรกนะครับได้มีผู้สื่อข่าวสายวงในก็ออกมาอ้างว่าอาริซงเบเกอร์นั้นน่าจะเป็นเพียงแค่อาการล้าของกล้ามเนื้อเท่านั้นและจะสามารถกลับมาลงสนามได้ในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้าได้ในทันทีแต่ก็ดูว่าสถานการณ์ณตอนนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับและหลายฝ่ายต่างก็มองว่าอาริซงเบเกอร์นั้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บที่มากกว่าที่เราเห็นกันในสนามอีกด้วย โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันนี้ทางด้านของอาริซงเบเกอร์นั้นได้เข้ารับการสแกนที่ศูนย์พยาบาลของสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อค้นหาต้นตออาการบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาต่อไปโดยทางด้านของนิวจอห์นสายข่าววงในชื่อดังอีกคนของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแจ้งให้รับทราบถึงข้อมูลล่าสุดว่าอาริซงเบเกอร์นั้นได้ผ่านขั้นตอนการสแกนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและผลการสแกนอย่างละเอียดนั้นนะครับก็จะกำลังจะมีออกมาให้เห็นในวันนี้ ดังนั้นนะครับเราจะได้ทราบกันแล้วว่าขอบเขตอาการบาดเจ็บของอาริซงเบเกอร์นั้นมีความรุนแรงมากแค่ไหนรวมถึงทางด้านของดิโก้โจต้านั้นก็เข้ารับการสแกนไปเมื่อวานนี้ด้วยเช่นเดียวกันพร้อมกับอาริซงเบเกอร์แต่ถึงนั้นก็ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของโจต้านั้นไม่ได้รุนแรงอะไรเลยเมื่อเปรียบเทียบกับเคสของอาริซงเบเกอร์โดยเชื่อกันว่าโจต้านั้นนะครับน่าจะกลับมาลงฝึกซ้อม session กับเพื่อนร่วมทีมในวันนี้และมีโอกาสที่จะลงสนามในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ LASK เคลินในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับโดยนิจอนยังกล่าวต่อไปว่าจากข่าวที่ผมได้ทราบมาเบื้องต้นอาการบาดเจ็บของอาริซงเบเกอร์นั้นมีความน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะมีอาการตึงที่โคนขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอาการของกล้ามเนื้อยึดหรือฉีกขาดหรือไม่แต่ที่แน่ๆตัวของอาริซงเบเกอร์นั้นน่าจะต้องพักหลายสัปดาห์และอาจจะหายกลับมาไม่ทันในเกมใหญ่ที่ลิเวอร์พูลมีคิวพบกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ถึงนั้นนะครับผมก็พูดอะไรมากไม่ได้และก็คงต้องรอผลสแกนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและขอให้ผลการสแกนไม่เลวร้ายและไม่ร้ายแรงจนต้องพักถึง4สัปดาห์ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้เพราะไม่อย่างนั้นจะถือได้ว่าเป็นความเสียหายอย่างแท้จริงของลิเวอร์พูลที่ไม่มีผู้รักษาประตูระดับโลกรายนี้ให้ได้ใช้งานอีกหลายนัดข้างหน้านี้สรุปก็คือรอให้ฟังผลสแกนที่จะออกมาในวันนี้นะครับ และช่วยกันภาวนาอย่าให้อลิสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะฮะ ศึกษาเป็นแบบอย่างโมเมซาลาเปิดเผย3แข้งไอดอล3แข้งไอดอลโมเมซาลานะครับระบุส่วนตัวแล้วโรนัลโด ซเนดินซีดานและฟรานเชสโก ตอตติถือเป็นคนที่มีอิทธิพลกับตนอย่างมากโดยบอกด้วยครับว่าโรนัลโดมักจะเล่นตามที่ตัวเองต้องการได้ส่วนซเนดินซีดานกับตอตติมีความคล้ายคลึงกันนิดๆโมเมซาลานะครับปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษรับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของวงการลูกหนังในยุคปัจจุบันแถมเขายังถึงขั้นเป็นไอดอลของเด็กหลายๆคนอีกด้วย หลังโดนถามว่า3นักเตะคนไหนที่มีอิทธิพลกับเขามากที่สุดแล้วนั้นซาลาห์ก็ตอบว่าผมชอบโรนัลโด ซเนดินซีดานและฟรานเชสโก ตอตติ เกมการเล่นของพวกเขามันต่างไปจากคนอื่นและผมก็ดูพวกเขาเป็นแบบอย่างโรนัลโดเล่นตามสไตล์ของเขาเองส่วนซเนดินซีดานก็คือซีดานเช่นเดียวกับตอตติที่เป็นตอตติ ดังนั้น3คนนี้นะครับเลยอยู่ในใจของผมอยู่เสมอผมคิดว่าซีดานกับตอตติมีสไตล์ที่เหมือนกันนิดๆส่วนโรนัลโดเล่นไปตามแบบที่เขาอยากจะทำผมคิดว่าซีดานกับตอตติมีความคล้ายคลึงกันอย่างการรับบทบาทแบบนักเตะหมายเลข8กับหมายเลข10ผมเคยติดตามดูพวกเขาอยู่ตลอดเกมการเล่นของพวกเขามันเป็นการสนุกไปกับการเล่นฟุตบอลพวกเขาเล่นตามความคิดในใจของตัวเองพวกเขาไม่สนอะไรมากนักดังนั้นคุณเลยได้เห็นเวทมนต์ที่สวยงาม เทรนด์หนึ่งเดียวจากแข้งหงส์แดงนะครับติดทีมยอดเยี่ยมนัดที่ 13 ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์ที่ 13 มีแข้งหนึ่งเดียวจากลิเวอร์พูลติดทีมนี้ด้วยนั่นก็คือฮีโร่ผู้ทำประตูตีเสมอในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ท่านรองเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 13 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่าจากแมนยูกองหลังนะครับมี 4 คนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูลมานูเอล อากันจีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จามาส ลาเชลจากนิวคาสเซิลและดิโกดาโลจากแมนยูส่วนกองกลางนะครับมี 4 คนคอบบี้เมนูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดิคันไรท์จากอาร์เซนอลทอมเคลสนีจากฟูลแลมแอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลส่วนกองหน้ามี 2 คนนะครับอเลฮันโดกานาโชจากแมนยูและชาวเปโดจากไบรตัน เปิดเบื้องหลังทำไมเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับถึงกลับมาเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เว็บไซต์สกอร์ซ่านะครับเว็บไซต์สถิติชื่อดังได้จัดอันดับกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และยกให้เวอร์กิล ฟานไดค์แนวรับของลิเวอร์พูลเข้ามาเป็นอันดับที่ 1 เมื่อฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมากองหลังชาวฮอลแลนด์ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปและทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนกับที่เคยเป็นแม้กระทั่งตัวเขาเองก็เคยยอมรับว่า เล่นไม่ได้เท่ากับมาตรฐานเดิมในอดีตจนเป็นเหตุผลให้ลิเวอร์พูลต้องจบเพียงอันดับที่ 5 เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันแต่งตั้งให้เขาเป็นกัปตันทีมแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ลาสโมสรไปหาความท้าทายใหม่ๆ โดยฟานไดค์ก็กลับมายืนอยู่ในแถวหน้าของปะการังพรีเมียร์ลีกอีกครั้งและอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขากลับมาคืนฟอร์ม ทำไมเว็บสถิติชื่อดังถึงยกให้เวอร์กิล ฟานไดค์เป็นกองหลังอันดับที่ 1 ของพรีเมียร์ลีก เว็บไซต์สกอร์ซ่านะครับเว็บไซต์สถิติชื่อดังได้ทำการรวบรวมสถิติข้อมูลสำคัญต่างๆในเกมของกองหลังทุกคนในพรีเมียร์ลีกและการประเมินคะแนนออกมาเป็นสกอร์กาซ็อกเกอร์ซึ่งฟันไดค์มีคะแนนมาเป็นอันดับที่ 1 อยู่ที่ 79 คะแนนในบรรดากองหลังที่เล่นอย่างน้อย 590 นาทีขึ้นไปฟันไดค์เป็นคนเดียวที่ยังไม่เคยมีใครเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้เลยในฤดูกาลนี้นอกจากนี้แล้วนะครับการจดบันทึกสถิติของออปต้ากองหลังชาวฮอลแลนด์ยังมีผลงานที่พัฒนาขึ้นจากฤดูกาลก่อนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการชนะดวลจาก 4.1 กลายมาเป็น 7.1 การเข้าปะทะและตัดบอลจาก 1.8 กลายมาเป็น 2.9 ไปจนถึงการจ่ายบอลยาวในเกมรุกจาก 59.4% มาเป็น 70.7% นะครับก็เรียกได้ว่าดีทุกสถิติ อาการเดิมที่หัวเข่าสาเหตุที่แท้จริงของฟอร์มตก เมื่อปี 2020 นะครับเวอร์กิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดและถึงแม้จะลงสนามได้มาโดยตลอดแต่เขาต้องใช้เวลาถึง 3 ปีกว่าทุกอย่างจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยและกลายเป็นคนเดิมอาการบาดเจ็บของผมนั้นหนักหนาสาหัสมากฟานไดค์กล่าวเมื่อสัปดาห์ก่อนมันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยที่คุณต้องพยายามรู้จักหัวเข่าของคุณอีกครั้งพูดก็พูดเถอะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกถึงมันอีกแล้วผมไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นของผมมากผมรู้สึกเหมือนกับผมกลับมาทำทุกอย่างได้อีกครั้งและนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฟานไดค์กลับมาคืนฟอร์มในฤดูกาลนี้แล้วก็คือ 11 กองหลังที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นอกจากเวอร์กิล ฟานไดค์นะครับที่มาเป็นอันดับที่ 1 สกอก้าก็ยังได้เปิดเผยชื่อกองหลังอีก 10 คนที่มีคะแนนจากสกอก้าซ็อกเกอร์เยอะที่สุดตามลำดับดังนี้นะครับอันดับที่ 1 เวอร์กิล ฟานไดค์ 79% อันดับที่ 2 คริสเตียนโรเมโร สเปอร์ 78% อันดับที่ 3 ติอาโกซิวา เชลซี 70% อันดับที่ 4 โยอาคิม แอนเดอร์เซน คริสตัลพาเลซ 67% อันดับที่ 5 ลุยส์ดังเบรตัน 64% อันดับที่ 6 มานูเอล อาคันจี แมนเชสเตอร์ซิตี้ 63% อันดับที่ 7 เจอมาติป ลิเวอร์พูล 59% อันดับที่ 8 เอริชีคอนซา อาร์เซนอล วิลล่า 59% อันดับที่ 9 มาร์คเกฮี คริสตัลพาเลซ 59% อันดับที่ 10 มิกกี้ฟานเดอร์เฟน สเปอร์ 58% และอันดับที่ 11 วิลเลียม ซาลิบา อาร์เซนอล 58% นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 28 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
That story I used to hear, to run on into and disappear.